สวัสดีค่ะ วันนี้ อยากจะมารีวิวครีมนะคะ ที่ใช้อยู่เป็นประจำเอาไหมนะ ทาแล้ว ทาก่อนแล้ว อันนี้ ที่ทาครีมที่เพิ่งทาไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัว La Roche บี ไฟว์ ราคาซื้อใน Shopee ช่วงที่ลดราคา ก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย นะถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยซื้อมาสองอันเนี้ยเป็นหลอดที่สองแล้ว หลอดหนึ่งใช้ได้ประมาณสองเดือนค่ะ ถ้าซื้อในวัสันก็ประมาณเก้าร้อยกว่าบาท หรือพันหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าถ้าซื้อใน Shopee ก็จะถูกกว่าประมาณหกเจ็ดร้อยได้ ใช้ดีนะคะใช้ตอนที่ ตอนที่ไปทำ pico แล้วมันต้องหาพวกมอยเจอไรเซอร์ที่มันหนักๆมาช่วยมาช่วยแบบบำรุงผิวหน้า ก็เลยเขาแบบมีคนเขาแนะนำอันนี้ไว้เยอะก็เลยลองใช้ดูแล้วก็ติดใจ เนี่ยหลอดที่สองแล้วนะคะ อันนี้คือตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะใช้พวกครีมบำรุงผิวบำรุงหน้าที่แบบน้อยชิ้นแต่ว่าดีอ้อก็คือจะแนะนำอันนี้ทา อ้อก็จะทาเช้าเย็นนะ เพราะเป็นคนที่ผิวแห้งก็เลยพยายามที่จะแบบ บำรุงนะคะ ใช้แค่ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวปล่อยหน้าทิ้งไว้ก่อน อ่ะปล่อยหน้าทิ้งไว้ก่อนตอกแบบหนึ่งดูกระจก จริงๆฝั่งนี้คือกระจกนะทุกคน กระจกเราอยู่ตรงนี้ โอเค น้ำซึม พอซึมเสร็จ ใช่ไหมก็จะตามด้วย อันนี้คือตัวที่สองนะคะ ของ Aoy_Nisa จริงๆมันจะหมด มันจะหมดแล้ว ยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยอะเดี๋ยวนะ เนี่ยหมด ดูทุกคน พยายามบีบ โอเค ก็จะ อย่างนี้เลย เยอะไปปะ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนไง เราอยู่บ้านอะ เราอยู่บ้านก็เลยจะแบบโบ๊ะโบ๊ะหน่อย ดูดิ ก็หมดแล้วยังไม่ได้สั่งเลยอะต้องแบบ ถ้าไปซื้อที่แบบว่าในช็อปใน ตาม ต้อง <laughs> ถ้าว่าสั่งก็ต้องรอที่แบบว่ามันลดราคา แต่ ของอันนั้นหลอดหนึ่งก็จะประมาณได้สัก สองเดือน โอเค ค่ะ เป็นฝ้า เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เราก็เลยจะพยายามแบบว่ากันดงกันแดดโบะครีม ไปต่างๆนะ อ่ะต่อมานี่ค่ะเป็นครีม ที่ใช้ดีมากๆ แนะนำเลย แนะนำจริงๆ เพราะว่าว่าเป็นคนที่แบบผิวแห้งแล้วก็ คือเราต้องการการบำรุงอะแล้วสูตรเนี้ยก็คือโอเค เป็นคนที่ข้างผิวขาวแล้วก็เลยแบบชอบที่จะแบบ ใช้นะคะ จริงๆ คือใช้แบบเยอะมาก เป็นครีมที่ขาดไม่ได้ดูสิ ทุกคนนี่คือขวดเก่าที่เราเก็บไว้อะใช้มาประมาณสองปีแล้วอะค่ะ ก็ <laughs> ที่เก็บขวดไว้เป็นเพราะอะไรนะ เพราะมันยังแบบเหลืออยู่นิดๆแต่เรา อืม เรายังไม่อยากเลยบีบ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  ทาบีบทาตัว ปกติจะใส่เป็น <laughs> อาบน้ำเสร็จนี่คือเป็นเป็นเป็นผ้าเช็ดตัวปกติแหละแต่ว่าวันนี้ ถ่ายคลิปก็ใส่เสื้อนิดนึง ทา ทาไปให้หมดเลยนะขาว่าเป็นคนที่ทาครีมทั้งตัวนะคะ มองเห็นขาไหมไม่เห็น <laughs> ทา โอเคต่อมานะคะจะเป็นกันแดด บีบไปเยอะ ก็คือต้องทาทาครีมเสร็จก็ต้องทากันแดดทาตัวตัวก็ต้องกันแดดนะ เพราะว่าถ้าอยากผิวสวยผิวขาวนะคะก็จะต้อง กันแดดด้วย ทาคอก่อน ดูครีมนี้ ทาไปให้หมด มันจะเหนอะหนะหน่อยนะคะแต่ว่า เชื่อเถอะมันมันดีกับผิวเราผิวเราจะดูแบบเนียนนุ่มเลยอ่ะเหมือนผิวเด็กอ่ะเอาจริงๆคือ <laughs> มันจะ จริงแล้วผมแล้วผิวก็จะขาวขึ้น นะคะขอทาขาก่อน ทาขา ยกขาขึ้นมาให้ดูได้ไหมนี่ทาขาอยู่ อ่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวจะเสริมอีกเคล็ดลับความขาวอีก อีกอันหนึ่งที่ถ้าวันไหนที่อ้อยรู้สึกแบบว่าอยากต้องการใช้ผิวเราแบบอยากจะขาวเลยอ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เป็น บอนวอน Snow Perfect อันนี้ใช่ไหมเนี่ยคือจะซื้อติดไว้ มันหมดแล้วแต่จริงปกติจะตัดหลอดไงตัดหลอดแล้วก็ใช้ได้อีก มันมันทำให้เราขาวขึ้นนะ ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะซื้อใน Shopee มันดีจริงมันทำให้ผิวเราขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับเดี๋ยวนะ อย่างนี้นะ โอเคนี่นะคะเทียบกันสองข้างนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่า ผิว ข้างที่ทากับที่ไม่ทาเป็นยังไง ดูดิแบบนึงนะ ปกติถ้าไม่ได้ใช้แบบว่าจะออกไปข้างนอกหรืออะไรก็จะไม่ค่อยทานะ มันก็จะแบบ เออ นะคะ ดูขาวขึ้นไหม ขาวขึ้นไหมเห็นไหม เดี๋ยวทาก่อนมันยังไม่ซึม เปรียบเทียบให้ดู แสงในห้องเรามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่อ่ะมันเป็นสีแบบ เป็นวอร์มไว้อ่ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่เราไม่ได้มาขายครีมวันนี้เรามาแชร์เทคนิค เรื่องการบำรุงผิว เนี่ยทาครีม ไหมคะ เห็นไหมเทียบกันสองข้าง มองเห็นไหมอ่ะ เห็นไหม ดู มองเห็นปะ เดี๋ยวครีม เธอฉันจะเป็นพรีเซนเตอร์ ฉันจะรีวิวขายครีมได้ไหมเนี่ย เป็นคนที่ ต้องจัดแสงจัดมุมใหม่ โอ้ยทำไมดูย้วยจังอะ นี่นะคะ ตุ๊บกับเทียบกับอีกข้างนึง ดูแตกต่างกันไหม โอ้ยถ้าเจอแสงจริงอะแตกต่างนะ ดูสิ สองข้าง นะคะ จริง คือถ้าทาเนี้ยเราออกข้างนอกอะผิวขาวเลย พี่ดูแบบผิวขาวขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ระดับ นะคะ เห็นไหม มันจะดูแบบ เนี่ย อันเนี้ยมันจะมีความเป็นแบบ คล้ำๆหน่อย มัน แต่อันเนี้ยมันจะทำให้เราแบบดูขาวขึ้น ดูเป็นผู้หญิงแบบมีออร่ามากขึ้นนะคะ จริงๆไม่หลอกผิวด้วย มัน มันไม่ได้แบบขาวเวอร์ ที่เราเห็นแล้วว่ารู้ รู้เลยว่าโบะมาอะไรอย่างนั้นอะมันคือแบบมันขาวแบบ นะดูขาวขึ้น เออเทียบข้างหลัง โอเค นี่เห็นไหม ฝั่งเนี้ยก็จะแบบว่าผิวจริงๆ ดูหมองๆหน่อย แต่อันนี้ก็คือจะดูขาว โอ้ยแขนเราไม่สวย โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวทาให้มันสองข้างให้มันเท่ากัน จริงๆเราก็ไม่ได้ไปไหนนะวันเนี้ย เออ ก็ทาบำรุง บำรุงผิว บำรุงหน้านะคะ แล้วอันนี้ก็จะปล่อยไว้แบบนี้แหละ ให้มันซึม จะลงไปกินข้าวแล้ว โอเคนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เทคนิค แบบว่า คือในถึงอ้อจะประหยัดยังไงนะ แต่อ้อก็จะไม่สามตัวเนี่ย สามสี่ตัวมีอะไรบ้าง อ้อก็คือยังจะต้องลงทุนกับเขาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาดีจริง ครีมนะคะ บำรุงผิวของวาสลีนตัวนี้ สูตรสามเนาะ กันแดดทาตัวนะคะ อันนี้คือทาหน้าของอ้อยใช้ตัว ตอนนี้คือพยายามประหยัดเนี่ยเราก็จะแบบพยายามทุ่มกับอะไรที่มันโอเค มัน มันเห็นผล อ้อยเป็นมีปัญหาเรื่องผิวแห้งขาดความชุ่มชื้นนะคะ ก็เลยจะเป็นหนักเรื่องอันนี้ แล้วก็ไม่ลืมกันแดดที่ดีนะคะ ราคาก็อาจจะ ปานกลางนิดนึงเนาะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากมีงบเสริมในเรื่องของแบบอยากให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่เนี่ยหมดแล้วเราต้องสั่งใหม่ โอเคค่ะ นี่ก็คือคร่าวๆนะ ที่ว่าใช้เป็นประจำนะคะ โอเค <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆไหมนะคะ ก็ลองลองเอาไปปรับใช้ดูนะ เอาที่เหมาะกับสภาพผิวเรานะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย